สุดท้ายแล้วงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรานะครับ ขอให้โชคดีสำหรับอิคาย กุนโดกัน สุดท้ายอำลาแมนซิตี้ไปบาร์ซ่าด้วยสัญญา 2 ปีบวกออปชั่นอีก 1 ปีนะครับ ล่าสุดอิคาย กุนโดกันยืนยันการอำลาแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นที่เรียบร้อย และจะย้ายไปอยู่กับบาร์ซ่าแบบไม่มีค่าตัวเป็นนักเตะใหม่ที่คัมป์นู กุนโดกันครับย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาอยู่กับแมนซิตี้ในปี 2016 จะบอกว่าเขาเนี่ยกลายเป็นการเซ็นสัญญาคนแรกภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กูเดโอล่านะครับ ดาวเตะวัย 32 ปีอย่างกุนโดกันช่วยสโมสรกวาดแชมป์ความสำเร็จอย่างมากมายล้นหลาม รวมถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ FA ครับแล้วก็แชมป์ UCL ที่รอคอยมานานแสนนานในฤดูกาลที่ผ่านมา สัญญาของกุนโดกันกับแมนซิตี้จะหมดแล้วในสิ้นเดือนนี้ และแม้สโมสรจะยื่นข้อเสนอใหม่ให้แต่เจ้าตัวตัดสินใจเก็บข้าวของย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาในสเปน กุนโดกันตอบรับสัญญาจากบาร์ซ่าที่ยาวจนถึงปี 2025 แต่ก็มาพร้อมกับออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปี อิคาย กุนโดกันคนนี้ครับกล่าวขอบคุณเป๊ป กัวเดโอล่าเพื่อนร่วมทีมรวมไปถึงสโมสรเป็นการทิ้งท้ายนะครับเขาบอกว่า สำหรับผมแล้วถือว่าเป็นเกียรติอย่างที่สุดและน่ายินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแมนซิตี้ตลอด 7 ปีที่ผ่านมา แมนซิตี้เป็นบ้านของผมมาโดยตลอดและผมรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอันแสนพิเศษที่ซิตี้ ผมโชคดีมากที่ได้สัมผัสกับโมเมนต์ที่ไม่มีทางลืมตลอดช่วงเวลาที่ผมอยู่กับสโมสรแล้วการได้เป็นกัปตันทีมในซีซั่นอันแสนพิเศษที่เพิ่งจบไปเนี่ยก็เป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดในเส้นทางอาชีพของผม อันดับแรกผมอยากขอบคุณเป๊ป กูเดโอล่าผมจะไม่มีทางลืมการได้ลงสนามให้กับเขาและเรียนรู้จากเขามาเป็นเวลานาน ผมอยากขอบคุณเพื่อนร่วมทีมของผมทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันทุกคนที่ต่างมีส่วนสำคัญมากในการทำให้ช่วงเวลาของผมกับทีมเนี่ยเต็มไปด้วยความ Amazing สุดท้ายแล้วผมอยากขอบคุณแฟนบอลแมนซิตี้อันสุดยอด พวกเขาสนับสนุนผมตั้งแต่ตอนที่ย้ายมาร่วมทีมใหม่ๆและผมก็เป็นหนี้บุญคุณพวกเขาทุกคนเลยที่คอยให้กำลังใจผมมาเสมอ สโมสรนี้ช่วยให้ผมทำตามความฝันทั้งหมดให้เป็นจริงผมจะขอบคุณโอกาสนี้ตลอดไปผมจะจดจำซิตี้ไว้ในใจเสมอไปใจย้อมด้วยสีฟ้ามาครั้งหนึ่งแล้วก็จะเป็นสีฟ้าตลอดไป อันนี้คือสิ่งที่กุนโดกันได้พูดทิ้งท้ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป๊ป กูเดโอล่ารวมไปถึงเพื่อนร่วมทีมแล้วก็แฟนบอลทุกๆคนนะครับ เขาเริ่มต้นเส้นทางอาชีพในเยอรมันด้วยการเล่นให้กับทีมอย่างโบคุมและก็เนิร์นแบกก่อนที่เขาจะย้ายไปกวาดความสำเร็จกับดอร์ทมุนด์ในปี 2011 อิคาย กุนโดกันครับคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันเดเบโพคาและ DFL ซูเปอร์คัพอย่างละ1สมัยนะครับก่อนจะย้ายไปเล่นให้กับแมนซิตี้ซึ่งตามมาด้วยความสำเร็จอีกเพียบเลยเขากวาดแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับแมนซิตี้ไป5สมัย FA คัพ2สมัยลีกคัพ4สมัยรวมไปถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก1สมัยครับสดๆร้อนๆเลยสำหรับอิคาย กุนโดกันหลังจากนี้ไปครับขอให้เขาโชคดีกับเส้นทางใหม่ที่เขาเลือกในถิ่นคัมป์นูกับบาร์เซโลนานะครับจากกันด้วยดีกับแมนซิตี้โอ้คุณจะเป็นตำนานตลอดไปสำหรับอิคาย กุนโดกันนะ